อืมวันนี้ผมก็ได้เชิญคุณหมอบิวโคกระพือ หมอจับเส้นครับ พอดีได้โทรนัดแกไว้ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แกก็มาตามเวลาเราเนาะ ถือว่าเป็นอ่าหมอประจำของผมอ่ะผมก็เข้าออกกับแก <laughs> เวลาผมคลาย คลายเอวหรือหรือ ปวดเอวปวดหลังผมก็หาแกประจำอยู่วันนี้ก็ได้โทรนัดแกมา มาคลายเส้นให้คุณปูหน่อย นี่นะถึงบ้านเลย ถือว่าแกมาตามนัดครับผมนัดเดินเมื่อวานแล้วนะเห็นคุณปูปวดแขนปวดขานะ อืมครับผม ก็ถ้าต้องการนวดแผนโบราณก็หมอปิวโคกกระพือหลังศูนย์ราชการราคากันเองครับผมเนี่ย แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะว่างั้นนะเพราะ จะมีลูกค้าแกติด ถ้าติดแล้วแกแกจะทำตามนัดว่างั้นไม่รัดคิวให้ใครว่างั้นนะ นี่นะกันเองมากเลยครับผม พอดีคุณปู่แกปวดแขนปวดขาผมก็ได้โทรนัดไว้ หมอปิวโคกกระพือหลังศูนย์ราชการ คนบ้านเราครับต้องช่วยอุดหนุนกันว่างั้น <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน ก็วันนี้ก็ได้นัดให้ มาช่วยแก้เส้นคุณปู่ คุณปู่แกปวดแขนปวดขาเลยผมก็โทรนัดไว้ อืม อืม นั่นแหละหมอมืออาชีพของเราร่วมด้วยช่วยกัน นั่นแหละถือว่าอย่างน้อยยังยังได้บรรเทาให้คุณปู่ไปก่อน ไม่งั้นแกจะเดินไปไหนมาไหนลำบากว่างั้น หลายเส้นแล้วตอนนี้เห็นไหม ไล่แล้วตอนนี้อืม อืมเช้าเช้าเลย หมอปิวโคกอำเภอลังศูนย์ราชการครับราคากันเองแต่ต้องโทรนัดไว้ก่อนนะครับผม อืม
อยู่คนเดียว
เดียวกันเดียวนะ ฝากเบอร์โทรสิหมอปิว
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
หกสี่ห้าหก
หกสี่ห้าหกครับต้องโทรนัดล่วงหน้าเด้อหมอปิวโคกอำเภอ กันเองครับผมอืมต้องนัดล่วงเวลาหน่อยเพราะเขามีลูกค้าประจำอยู่ อ่าเช้านี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะหมอปิวเด้อ
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ค่ะ